อันนี้สเวิร์มลูกค้าส่งมาแล้วนะครับ ตัวนี้ส่งมาให้เช็ค สรุปว่าเสียนะครับ ดึงดู อันนี้ดึงดึงด้วยมือเปล่าก่อนนะครับ อ่า ไม่ทำงานนะครับเนี่ย แข็งโป๊กเลย ไม่หมุนนะครับมอเตอร์ อืม โอเค แล้วมาดูอันที่ใช้ได้นะครับ อันนี้อันที่ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ผมจะ mark ไว้นี่นะ อ่า อ่า มันต้องแบบนี้ครับ อืม อ่าแล้วเดี๋ยวใส่ลองลองใส่ test ดูนะครับ ในกรณีเสียบปลั๊กนะครับ ยังไม่เปิดสวิตช์กุญแจ มันยังสามารถดึงได้อยู่นะฮะ อ่า ดึงได้แบบนี้ อ่า เปิดสวิตช์กุญแจ อ่า พอเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ มอเตอร์จะทำงาน จะล็อกนะฮะ แข็ง จะไม่ นี่ มันจะโยกไม่ได้เลยนะครับ อ้าว ปิด อ่า หลังจากปิดสวิตช์กุญแจ รอสักพักหนึ่งนะครับ รอให้ลมออกจากระบบนะ อืม รอสักพัก
โอเคเอาละ
อ่า พอ พอคลายล็อกปุ๊บ มันก็จะหมุนได้ปกตินะ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาลองตัวนี้ เอาตัวนั้นมา อ่า เดี๋ยวมาลองตัวนี้นะครับ ตัวที่ลูกค้าส่งมานะฮะ อืม อ่า ใช้ไม่ได้นะครับ
แข็ง
อ่า เปิดสวิตช์กุญแจ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากมอเตอร์เลย
อ่าเปิดสวิตช์กุญแจนะฮะ ก็ปกติเหมือนเดิมแข็งนะ ใช้ไม่ได้ครับ อันนี้เวลาใส่ไปก็รถจะวิ่งไม่ออกนะฮะ ไฟ engine โชว์ โอเค เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะครับ อันนี้ของที่ผมเตรียมไว้นะฮะ จะมี mark ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวส่งให้ครับ